สวัสดีครับ พ้อกันตอนเช้าพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งข้าวพี่น้อง มานึ่งข้าว ข้าวนาปัง สูบน้ำมื้อวานพี่น้อง แต่ว่ามื้อคืนฝนตก โอ้ สูบแล้วค่อยมาตกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้าวก่อน ว่ามื้อคืนฝนตกมันหลายขึ้นอีกบ่ โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง สูบน้ำมื้อวานนี่เอง แต่มื้อคืนฝนตก โอ้ย กะงามอยู่พี่น้อง งามอยู่ ข้าวนาปังพี่น้อง สูบน้ำมื้อวานนี่เอง แต่ว่ามื้อคืนฝนตกอย่างแฮง ตอนนี้ก็หนาวพี่น้อง หนาว เช้านี่หนาว ตอนนี้ก็หนาวหนาว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มารอเบิ่งน้ำพี่น้อง รอเบิ่งน้ำที่สูบน้ำเมื่อวาน มาเบิ่งข้าวนำ นำกันพี่น้อง มาเบิ่งข้าวนาปัง กะเฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง เฮ็ดพอได้กิน ตัวสิฮอดหน้านั้นเฮาก็ได้เฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง เฮ็ดอีกเทื่อที่สองพี่น้อง เฮ็ดพอได้กินไป ขี้คร้านแต่ไล่นกแหละพี่น้อง นกมันสิมาลงก่อน เฮ็ดพอได้กินพี่น้อง เฮ็ดข้าวนาปัง พอได้เฮ็ดอีกรอบสองก็เฮ็ดข้าวนาปีพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ ข้าวงามอยู่ เดี๋ยวให้ย่างเบิ่งเลาะๆ น้ำเบิ่งข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ช่องป๋าจันทร์พาลุยเด้อพี่น้อง เฮามาเบิ่งข้าวนาปังนำกัน เฮ็ดพอได้อยากได้กินพี่น้อง จำได้เฮ็ดข้าวนาปี เลาะเบิ่งข้าวนำกัน น้ำหลายอยู่จ้ะ หลายอยู่ น้ำมีหลายอยู่พี่น้อง ฝนตกแฮงอยู่เมื่อคืน น้ำมีหลาย ปลูกอันนี้ไว้ตลอดพี่น้อง ปลูกกันงัว งัวควายเขาก็มาล่ามอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง มีงัว ควาย เอาลวดหนามไว้พี่น้อง ย้านงัวควายมา กินข้าว ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งข้าวนาปังนำกัน ก็งามอยู่ดอกพี่น้องงามอยู่ หนาวหนาวพี่น้องตอนนี้หนาวยังหนาวเลย อากาศครึ้ม ฟ้าครึ้มฝน